สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่องจอนสปอยก่อนเตะทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ประจำวันพุธที่ 13 สิงหาคม และผมจอนสปอยวันนี้มีโปรแกรมฟุตบอล 2 คู่เน้นๆประจำคืนวันพุธมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆทางหน้าช่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับจอนด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องกดติดตามแล้วจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รวมไปถึงไลฟ์สดด้วยนะครับนะ และ ที่สำคัญนะครับ ขอฝากครอบครัว community ไลน์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่จอนตั้งใจจัดตั้งขึ้นมานะครับนะรวบรวมสมาชิกเรากูรูชั้นนำทั่วประเทศครับ ที่มีความรู้เชี่ยวชาญนะครับ และมีประสบการณ์ในเรื่องของวงการลูกหนังนะครับนะมาไว้ในที่นี้ที่เดียวครับนะเพียงแค่ท่านครับเพิ่มเพื่อนแล้วทักเข้ามาครับ 99JN มีแอดข้างหน้านะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่ทักเข้ามาวันนี้ครับจอห์นก็มียูนิฟอร์มสวยๆ เสื้อฟุตบอลฤดูกาลใหม่นะครับเกรด player มอบให้สามารถเลือกสีเลือกไซส์ เลือกทีมที่ชอบเอาไปใส่กันได้เลย และที่สำคัญครับมีแก้วน้ำ Limited แล้วก็รวมไปถึง หมวก Limited Edition นะครับที่ตั้งใจจัดทำให้กับสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับนะเพียงแค่เพิ่มเพื่อนแล้วทักเข้ามาครับ 99JN มีแอดข้างหน้านะครับหรือตามนี้ได้เลยนะครับใต้ลิงก์ description นะครับนะแล้ววันนี้ครับมีโปรแกรมอะไรที่น่าสนใจไปดูกันครับ ก็มาดูกันที่คู่แรกวันนี้ครับไปกันที่เวลา 2:00 ครับวันนี้คู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับพลาดไม่ได้เลย ยูฟ่าซุปเปอร์คัพรอบชิงชนะเลิศครับผมทุกคนฮะวันนี้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีล่าสุดครับวันนี้จะเจอกับแชมป์ยูโรป้านะครับนะปารีสแซงต์แชร์กแมงของหลุยส์เอลิเก้นะครับวันนี้เล่นกันที่สนามกลางครับผมเล่นที่กันที่อิตาลีนะก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ปารีสเนี่ยนะครับถือว่าได้เวลาพักมาแบบเต็มๆมานะครับหลังจากจบฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับเพราะว่าปารีสเนี่ยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับในเรื่องของการปรับทัพอะไรนะครับเพราะว่าตัวหลักๆของปารีสเนี่ยนะครับแทบจะอยู่กันครบเลยนะครับยกเว้นดอนนารุม่ารายเดียวนะที่มีข่าวการย้ายทีมนะครับนอกนั้นตัวรุก นะครับแดนกลางอะไรพวกนี้นะครับอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นอุสมันเดมเบเล่ควารัสสุแคเรียนะครับเบลลี่บาบูล่ารวมไปถึงดูเอนะครับตรงกลางก็มีพวกฟาเบียนรุยวิตินยาอะไรพวกนี้นะครับอยู่นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับทำให้นักเตะเนี่ยได้มีเวลาพักเต็มที่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย นะครับลุยเอริเก้เนี่ยนะครับก็แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะครับนะวันนี้ก็เล่นตามเกมครับนะฐานะแชมป์ นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็รองแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพปีล่าสุดนะครับซึ่งวันนี้ความหนักใจนะครับน่าจะอยู่ที่ทางฝั่งของสเปอร์นะครับของโทมัสแฟรงค์นะครับที่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันอีกเยอะเลยนะครับนะและอีกอย่างคือสเปอร์เนี่ยก็ยิ่งไม่มีทางด้านของ เมดิสันอีกนะครับที่ก็ เจ็บ ACL นะครับก็น่าจะพักยาวๆเลยนะครับรวมไปถึงผู้เล่นบาดเจ็บรายอื่นนะครับเยอะมากมายคูรูเซกกี้นะครับดารุซินอะไรพวกนี้นะครับก็ ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงทางด้านของโดมินโซลันกี้อีกนะครับที่ก็อาจจะต้องรอเช็คฟิตนะครับว่าจะพร้อมเต็มร้อยลงเล่นได้หรือเปล่าในเกมนี้นะครับนะแล้วที่สำคัญนะครับสเปอร์ก็เพิ่งปล่อยกัปตันทีมอย่างซองฮึงมินไปแล้วด้วยนะครับที่ก็ย้ายไปอยู่ทางด้านของลอสแอนเจลิสเรียบร้อยนะครับทำให้เกมรุกของสเปอร์เนี่ยโอ้โหนะครับขาดความอันตรายไปพอสมควรเลยนะครับนะขาดซอนไปเนี่ยนะครับและเกมอุ่นเครื่องล่าสุดครับก็เพิ่งแพ้บาเยิร์นมา 4-0 นะครับก็เห็นได้ชัดครับว่าลูกเกมวันนี้นะครับน่าจะเป็นทางด้านของปารีสนะครับที่น่าจะเป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วจอห์นมองว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยและก็คว้าแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วคู่แรกมองไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมง จัดไป มาต่อกันที่คู่ที่2ครับทุกคนครับวันนี้จะไปกันที่ช่วงเช้านะครับขับซูเดเมกาครับผมนะวันนี้เวลา 5 โมงเช้าครับโบลิวาครับทีมจากโบลิเวียครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนจากเปรูนะครับอย่างทางด้านของเซียนเซียโนนะครับวันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าโบลิวาเนี่ยนะครับถือว่าค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านในถิ่นของตัวเองนะครับที่ลาปาสเนี่ยนะที่ก็มีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยสูงถึง 3,600 เมตรเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะโอ้โหต้องบอกเลยว่านะครับแน่นอนนะครับในเรื่องของความสูงเนี่ยนะครับถือว่าโบลิวามันค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมอยู่แล้วนะครับนะและอีกอย่างนะครับในเรื่องของผลงานก็ไม่แปลกใจนะครับที่ก็โบลิวาเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังเข้าฝักเลยทีเดียวทุกคนนะล่าสุดครับโบลิวาเอาชนะทีมนะครับในลีกนะครับอย่างทางด้านของเลอันโทมายาโบเนี่ยไปถึง5-0เลยโอ้โหแนวรุกดุดันเลยทีเดียวนะครับนะเมื่อเทียบกับฟอร์มของผู้มาเยือนอย่างเซนเซโนเนี่ยนะครับถือว่ายังคงคาดหวังไม่ค่อยได้ครับทุกคนฮะ5เกมหลังเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเซนเซโนทำได้เพียงแค่เก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นเกมในบ้านนะครับในลีกของตัวเองนะ นะครับส่วนผลงานเกมเยือนของเซนเซโนเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่า นะครับคาดหวังยากเลยและยิ่งต้องมาเยือนโบลิเวียเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่าโอกาสที่จะ มีแต้มกลับบ้านเนี่ยถือว่าเป็นไปได้ยากจริงๆนะครับนะแล้วอีกอย่างคือนึงเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าโบลิวาเนี่ยเกมล่าสุดครับเพิ่งเอาชนะทางด้านของ นะครับปาเลสติโนทีมจาก นะครับชิลีเนี่ยนะครับไปถึง6-0เลยนะครับทั้งไปและกลับนะโอ้โหถือว่าเกมรุกจัดจ้านเลยนะเกมรับก็มีประสิทธิภาพเหนียวแน่นพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่แปลกใจนะครับที่สื่อเนี่ยยกให้โบลิวาครับวันนี้นะครับเป็นพระเอกนะครับนะที่ก็มีโอกาสครับชนะในถิ่นสูงครับและก็เราก็ต้องไปลุ้นนะครับผลต่างถึง2ประตูเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรครับวันนี้อยู่โบลิวาสดใสแน่นอนครับ จัดไป